อ้าว อ้าว <coughs> นี่ทำไมพี่เลี้ยงหายไปหมดเลยล่ะเนี่ย เออว่าแต่จริงๆแล้วฉันก็ ฉันก็มาทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ที่สถานรับเลี้ยงเด็กนี่นาวันนี้ ว่าแต่ทำไมพอมาถึงแล้ว ฉันกลายเป็นคนตัวเล็กไปเฉยเลย เล็กกว่าเด็กอีกนะเนี่ย เออ อุ๊ย นี่ต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้ก่อน เหมือนเราจะถูก ขังไว้ในเปลเด็กหรือเปล่านะ เนี่ยเป็นล็อก โหดูดิขวดนมอันเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวไม่ใช่ว่าฉันสมัครงานมาทำที่สถานรับเลี้ยงเด็กยักษ์หรอกนะ แบบเด็กยักษ์อะเอ้ย แย่แล้วอึ๊บ อะ แม่สะดุดสีล้มเลยโอ้แต่ที่เนี่ยทุกอย่างใหญ่โตไปหมดเลยจริงๆนะ ฮึบ ฮึบฮึบ เรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดี โอ้มนั่นมัน ของเล่นนี่นะ ดูดิ เหล่าทหารตัวเขียวทั้งหลายอย่ายิงเราเลยนะ เอ้ยตรงนี้มีคนอยู่ด้วยหรือว่าเธอคนนี้ก็จะเป็นพี่เลี้ยงเหมือนกันเธอสวัสดี ว้ายตกแล้วสวัสดีเธอ ไปไหนหรอเราไปด้วย โอ๊ยกระโดดไม่ถึงอ่ะขาสั้นนี่หรอขึ้นมาทางนี้หรอรอเราด้วยสิโอ้โหนี่มันเครื่องบินของเล่นนี่นะเฮ้ยแล้วทำไมตัวเราจุ่มแบบนี้อ่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้ยเกือบหล่นเกือบหล่น ทุกคนรีบมาแล้วโอ้โหมีคนอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เด็กของที่นี่เลยสักคนเพราะทุกคนไม่เหมือนเด็กเลยน่ะ ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กกระจิตเดียว แต่ดูสิข้างล่าง นี่มันโศกนาฏกรรมอะไรเนี่ยดูเละเทะเลอะเทอะไปหมดเลย โอ้หวัดดีนายเราต้องเข้ามาในนี้สินะเออนี่มันเขาวงกตหรือเปล่า ไม่รู้ตามเพื่อนเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะ ไปไหนอะไปด้วยไปทางไหนเหรอเพื่อน นายจะพาเราหลงไหมเนี่ย นี่เรากำลังเดินไปทางไหนเนี่ยนายรู้หรือเปล่าโอ้ วะ แย่แล้ว โอ้ยแล้วอย่างนี้เราจะจำ เราจะจำทางได้เหรอเดี๋ยวก่อนนะเดินตามเพื่อนมามั่วๆซะด้วยสิ พยายามจะนึกทางอยู่ ว่าน่าจะเป็นทางนี้หรือเปล่านะ โอ๊ยได้ยินเสียงใครล้มแผลด้วยอ่ะเฮ้ยนี่ไงใช่ถูกด้วย โหแต่ทางข้างในนี้มันแคบมากเลยอ่ะแล้วเราก็ใส่หมวกซะใหญ่ อะ เนี่ยกระโดดทีมองไม่เห็นทางโอ้ย ออกมาจากตรงดงเลเซอร์นั่นได้แล้วฮึบ เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่มัน เด็กยักษ์นี่นะ โอ้ my god น่ากลัวมากเลยอะไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีเด็กยักษ์ขนาดนี้อยู่ด้วยเราต้องแอบไปไม่ให้เขาเห็น แอบแอบไป อย่าเห็นเรานะเด็กยักษ์ดูดูตาเขาสิเขาจะต้องจับเรากินแน่เลยถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ น่ากลัวจริงๆนี่เราโดนหลอกมาสถานรับเลี้ยงเด็กแบบไหนกัน อะไรอ่ะ ที่นี่คือที่ไหน นี่ห้องห้องตากจุกนมนี่นะเนี่ยจุกนมที่เอาไว้ให้เด็กใส่ปากอ่ะ โอ้โหต้องเปิดไฟตากกันงี้เลยนะ นี่ไงเราต้องกระโดดแบบนี้เหรอว้าจมน้ำมันกระโดดไม่ไปแฮะหรือว่าต้องกระโดดแบบนี้อ้าวจริงด้วย อ้าว What ทำไม นี่ไงเราต้องกระโดดเหยียบจุกนมไปเรื่อยๆแบบนี้ ฮึบโอ้ย ระวัง อ้าเกือบหล่นแล้วสิอุ้ยถูกทะลุได้ด้วยอ่ะ เรียบร้อยมาถึงอีกฝั่งอย่างปลอดภัยนี่เธอพี่เลี้ยงคนนั้นน่ะ ไม่ใช่นะอย่าไปกระโดดขึ้นทางนั้นโอ้ my god ไม่นะ เพื่อนหล่นไปแล้วไปดีกว่าอุ้ย เฮ้ยมีเด็กยักษ์กำลังนอนอยู่ตรงนั้น แล้วเหมือนเมื่อกี้มีใครหล่นเข้าไปในปากเขาด้วยหรือเปล่าเอานี่ไงนายนายนายเอ่อนายเป็นพี่เลี้ยงเหมือนกันสินะอ้าว ไปซะแล้ว โถเอ้ย ต้องไปยังไงหรอต้องต้องปีนขึ้นไปแบบนี้หรือเปล่า นี่ไง ระวังอย่าให้เจ้าเด็กยักษ์นั่นตื่นเชียวล่ะไม่งั้นแล้วก็เราอาจจะโดนจับเอาก็ได้นะเด็กอาจจะคิดว่าเราเป็นของเล่นหรือเปล่าจับเราไปยำยำตีตีกินกัดปากอะไรอย่างงี้ น่ากลัว โอเคลงทางนี้แหละค่อยๆลง ฮึบนายตามมาเร็วนะคนนั้นน่ะ โอ้ เฮ้ย ข้างหน้านั่นมันมีเด็กยักษ์อีกคนนึงอย่างนั้นเหรอนี่นายระวัง อ๋อเพื่อนต้องกระโดดข้ามไปแบบนี้เหรอนี่มันอะไรเนี่ยน่องไก่ โอ้โหแล้วทำไมมีน้ำสีเขียวเออนี่มันน้ำสารพิษหรือเปล่าเออ ไหลเลย คุกกี้ เดี๋ยวนะเราต้องทำยังไงกับเจ้าเด็กคนนั้นน่ะ น่ากลัวสุดๆเขาจะไม่กินเราใช่ไหม ฮึบ ว้าโดนกินจนได้ เฮ้ย นี่เราโดนเด็กยักษ์คนนั้นกินเข้ามาเหรอโอ้โหดูฟันดิรู้เลยว่าแปรงฟันไม่สะอาด เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยเพื่อนนายระวัง นี่คือเรากำลังอยู่ในตัวของเด็กยักษ์ดูเหมือนว่าเอ่อเด็กคนนี้จะไม่ใช่เด็กชาวโลกแล้วล่ะนะ เนาะเอือ เด็กคนนี้ออกมา เขามาจากดาวไหนหรือเปล่ามีใครร้องตุ่งอะไรเมื่อกี้ อ้าวเรา อะไรเนี่ย เจ้าเด็กยักษ์นี่กินแต่ของไม่มีประโยชน์หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมคนเราถึงกินขวดนมเข้ามาทั้งขวดได้แล้วนั่นอะ โอ้ ข้างหน้านี่มันอะไรกัน ใช่ร่างกายของคนชาวโลกจริงๆเหรอ เออ เป็นเด็กที่มาจากต่างดาวแน่ๆเลย โอ้โห น่ากลัวจัด น่ากลัวจัด เอ้ย ฟันแหลมมากเลย ตรงนี้คืออะไรเนี่ย โห นี่มัน เขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ หรือเปล่านะ ดูสิ ได้ยินเสียงนั่นอีกแล้วอ่ะ มันคือเสียงอะไรกัน ไม่มีคนตามมาเลยข้างหลัง พี่เลี้ยงคนอื่นยังปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่านะ มีสมองด้วย อย่าบอกนะว่าเด็กนี่จับคนกินเข้ามาแล้วก็มีสมองอยู่ข้างใน <laughs> สยองขวัญสุดๆ โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย เอื้อ เอื้อ โอ๊ย นี่มันอะไรเนี่ย โอ๊ย เอื้อ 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 โอ๊ย นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนอีกเนี่ย เมื่อกี้หล่นมาแรงมาก เจ็บไปทั้งตัวเลย ฉันต้องออกจากที่นี่ให้ได้ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว นี่มันสถานรับเลี้ยงเด็กยักษ์ต่างดาวจะเจ็ด โอ้กอดนี่เพื่อนๆของเราหรือเปล่า ตรงนี้รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นโซนสไลด์ เราต้องรีบวิ่งเร็วๆนิดนึง ฮึบ โอ้ยกระโดด เรากำลัง วิ่งอยู่ท่ามกลางของเล่นของเด็กยักษ์พวกนั้น เฮ้ย โอ้โห ระวังทหาร ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ไม่บอกแล้วว่ามีทางแยก โอ้ย นี่เราขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วละ เราดูเหมือนว่าเราจะต้องเข้าท่ออะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค ไปกันเลยดีกว่า เฮ้ย เราออกมาข้างนอกสถานรับเลี้ยงเด็กนั่นได้แล้ว เอาละ อีกนิด อีกดึกใจเดียว เราก็จะกลับไปถึงบ้านของเรา ฮึบ หุย นี่มันท่ออะไรเนี่ย Daycare สถานรับเลี้ยงเด็กยักษ์ คำเตือน อย่าหลงก็มาเชียวล่ะ รีบไปดีกว่า ฮึบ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  ถ้าเราโดนไอสารพวกนี้เข้าแล้วก็เราจะต้องตัวละลายตายแน่นอน เฮ้อ เอาล่ะ อุโมงค์ข้างหน้านั่นก็เป็นทางรอดของเราแล้ว สู่อิสรภาพ กลับบ้านก่อนจ้า